ข่าววันนี้กับมาดีสุรินทร์วันพุธที่ 21 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 9 นาฬิกา นางวิลาวรรณ์ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ได้มอบหมายให้นายจีรศักดิ์ อุราสาย ผู้อำนวยการกลุ่มวิชาการสถิติและวางแผน ร่วมเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ โครงการส่งเสริมการลดใช้พลังงานในภาครัฐ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 และมอบหมายให้นางมณีพันธ์จิตเย็น พร้อมด้วยนายวรัญยูอินทยุง ผู้ช่วยพนักงานสถิติ ร่วมการประชุมในครั้งนี้ ณ ห้องลุมพินีแกรนด์สวนป่ารีสอร์ท อำเภอเมืองสุรินทร์ โดยมีนายวีรชัยประเสริฐโส รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในการประชุมดังกล่าว จากนั้นเวลา 9:30 นาทีนางวิลาวรรณ์ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ร่วมประชุมคณะอนุกรมการส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ประจำจังหวัดสุรินทร์ครั้งที่ 4/2568 ณ ห้องประชุมศูนย์บริการคนพิการจังหวัดสุรินทร์ 1 ศูนย์บริการคนพิการจังหวัดสุรินทร์สำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุรินทร์โดยมีนายวสันต์ชิงชนะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในการประชุมครั้งนี้ จากนั้นเวลา 14 นาฬิกานางวิลาวรรณ์ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์มอบหมายให้นายพงศักดิ์อัมพรัตน์ผู้อำนวยการกลุ่มปฏิบัติการสถิติและดิจิทัล พร้อมด้วยข้าราชการพนักงาน และเจ้าหน้าที่สำนักงานสถิติจังหวัดสุรินทร์ร่วมกิจกรรมฝึกซ้อม และประชุมสรุปผลการฝึกซ้อมดับเพลิง และอพยพหนีไฟ ณ ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์โดยมีนายวสันต์ชิงชนะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในกิจกรรมดังกล่าว